ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราได้มีการนำ มอเตอร์ ดี ซี นะครับไปทำการปั่นไฟนะครับ แล้วก็ทำการไป jump start รถยนต์หรือทำการต่อตรงเลยนะครับ โดยไม่มีการควบคุมแรงดันนะครับ ซึ่งแบบนั้นจะเหมาะกับการชาร์จชั่วคราวและก็เร่งด่วนนะครับ หากเราจะนำไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพื่อไม่ให้แบตเตอรี่ overcharge นะครับ เราก็ต้องมีการควบคุมแรงดันนะครับ โดยในการควบคุมแรงดันนะครับ เราก็ทำได้หลายวิธีนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชาร์จแบบแรงดันคงที่ดูนะครับ พร้อมแล้วก็เข้าไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวงจรในคลิปนี้นะครับ ไฟที่ออกจากมอเตอร์นะครับ เราไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบนะครับ เพราะว่าในวงจรนะครับ เราจะมีบิดไดโอดนะครับ มาควบคุมทิศทางการไหลของไฟนะครับ ซึ่งมันก็จะต่างจาก อี พี ก่อนหน้านะครับ ที่เราใช้ไดโอดเพียงตัวเดียวนะครับ เราก็ต้องมีการวัดขั้วบวกขั้วลบที่ออกจากมอเตอร์นะครับ โดยการใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับ ว่าขั้วไหนเป็นบวกขั้วไหนเป็นลบนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆนะครับ จะนำไป jump start รถยนต์เหมือน อี พี ที่แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ตัดวงจรที่มือผมปิดไว้นะครับ ออกนะครับ แล้วก็นำไปจัมแบตเตอรี่ตามขั้ว ที่ออกจากไดโอดได้เลยนะครับ สำหรับไฟที่ออกมาจากมอเตอร์นะครับ ก็จะมาเข้าบิดไดโอดนะครับ ที่ขั้ว เอ ซี นะครับ หรือว่าเป็นรูปลูกน้ำนะครับ แล้วแต่รุ่นของไดโอดนะครับ ซึ่งบิดไดโอดบางรุ่นนะครับ ก็จะเหมือนตามในคลิปนะครับ มีบอกให้แค่สองขั้วนะครับ เอ ซี กับบวกนะครับ แล้วเราจะมาดูยังไงนะครับ ว่าขั้วไหนเป็น เอ ซี นะครับ ขั้ว เอ ซี ที่เขียนไว้นะครับ มันจะอยู่ฝั่งทะแยงมุมกันนะครับ ถ้าเขาเขียนมาให้สองตัวอย่างนี้นะครับ มันก็จะอยู่ทะแยงกันนะครับ ในส่วนขั้วบวกเขาก็เขียนมาให้แล้วนะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ ถ้าเขาไม่เขียนมามันก็จะอยู่ในแนวทะแยงตรงข้ามกันนะครับ ทีนี้ไฟที่ออกจากบิดไดโอดนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ หากไปเข้าอุปกรณ์ต่างๆ หลังจากนี้จะต้องต่อให้ตรงนะครับ ห้ามต่อผิดเด็ดขาดนะครับ ก็คือขั้วบวกขั้วลบเขามีให้ชัดเจนนะครับ เราต้องต่อให้ถูกต้องนะครับ ซึ่งในคลิปนี้การควบคุมแรงดันของผมใช้ buck converter นะครับ เพราะว่าไฟที่ผลิตออกจากมอเตอร์นะครับ มันสูงกว่าแรงดันที่แบตเตอรี่ที่เราต้องการนะครับ เราจะต้องมีการลดแรงดันลงนะครับ ซึ่งหลังจากออกจากบอร์ดควบคุมแรงดันนะครับ เราอาจจะต้องมีการใส่ไดโอดกันย้อนเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาไดโอดกันย้อนแบบหนึ่งตัวนะครับ ที่ใช้กับคลิปที่แล้วนะครับ มาต่อเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งการต่อแบบนี้อาจจะใช้ไดโอดหลายตัวหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไฟย้อนจากแบตเตอรี่ ทีนี้ตัวที่ต่อเพิ่มเข้ามาก่อนที่จะเข้าแบตเตอรี่ ผมก็จะเพิ่มวัตต์มิเตอร์เข้าไป เพื่อทำการวัดกำลังงานนะครับ ที่ชาร์จให้แบตเตอรี่ แต่เราอย่าเพิ่งคีบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราต้องมาทำการปรับแรงดันที่ออกจากตัว buck converter ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ปั่นไฟนะครับ แล้วก็เราจะทำการเร่งเครื่องนะครับ เพื่อให้มันผลิตไฟออกมานะครับ ทีนี้ให้ดูหน้าจอมิเตอร์ตรงนี้นะครับ ผมจะทำการปรับแรงดันนะครับ ให้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ เพื่อที่จะทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โดยมันจะมีตัวนี้นะครับสำหรับปรับแรงดันนะครับ ซี วี นะครับ ถามว่าปรับมากน้อยกว่านี้ได้ไหมครับ ได้ครับ ก็คือไม่ควรเกิน สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ คือแรงดันปกติที่ชาร์จให้แบตเตอรี่นะครับ ครับผมก็จะทำการปรับให้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ ซึ่งปรับได้ประมาณ สิบสี่จุดสองเก้า ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการทดลองลดความเร็วรอบของมอเตอร์ต้นกำลังดูนะครับ ก็คือเครื่องตัดหญ้านะครับ แรงดันมันก็จะลดลงนะครับ แต่ในขณะที่เราเร่งความเร็วขึ้นนะครับ ถึงจะเร่งเพิ่มนะครับ มันก็จะไม่เกิน สิบสี่จุดสองเก้า โวลต์นะครับ ที่ปรับไว้เมื่อกี้นะครับ ครับทีนี้เราก็จะทำการปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาต่อที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วจะทำการปรับกระแสชาร์จดูนะครับ ครับทีนี้ผมจะคีบที่แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้คือแรงดันที่ได้จากแบตเตอรี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดเจ็ดเก้า โวลต์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ลูกนี้มันอยู่ที่รถยนต์สภาพปกตินะครับ คือมันเต็มอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเวลาผมชาร์จแป๊บเดียวมันก็จะเต็มนะครับ ผมก็จะทำการต่อหลอดไฟนะครับ เพื่อดึงไฟออกไปใช้งานนะครับ เพื่อให้แบตมันลดลงนะครับ ดังนั้นเราจะทำการปรับกระแสชาร์จได้นะครับ ครับตอนนี้ผมต่อหลอดไฟเข้าที่แบตเตอรี่แล้วนะครับ โวลต์ก็จะลดลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อทำการปั่นไฟนะครับ จากนั้นเราก็ต้องทำการเร่งรอบให้สูงสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อทำการปรับกระแสก่อนนะครับ ครับทีนี้ผมจะทำการปรับกระแสชาร์จให้ได้ที่ประมาณ ห้า แอมป์ดูก่อนนะครับ ครับหลังจากปรับไปที่ประมาณ ห้า แอมป์นะครับ จะสังเกตว่าทำไมผมปรับกระแสชาร์จที่ ห้า แอมป์แล้วไฟที่แบตเตอรี่ไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่าผมดึงโหลดออกไปประมาณ หก แอมป์นะครับ ดังนั้นเราชาร์จที่ ห้า แอมป์ไฟจะไม่เพิ่มนะครับ ซึ่ง buck converter รุ่นนี้นะครับ มันสามารถควบคุมแอมป์ได้ด้วยนะครับ ไม่เกิน สิบห้า แอมป์นะครับ ที่จ่ายออกนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเพิ่มลดความเร็วของมอเตอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ลดลงนะครับ จะสังเกตว่าแอมป์จะคงที่นะครับ ที่ประมาณปรับไว้ที่ ห้า แอมป์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าทำไมบอกว่าโวลต์คงที่แล้วแอมป์มันคงที่แทน สำหรับรุ่นที่ไม่มีควบคุมกระแสนะครับ โวลต์มันจะขึ้นไปที่ประมาณ สิบสี่จุดสอง โวลต์ แล้วก็อยู่คงที่ตัวนั้นนะครับ ส่วนแอมป์นะครับจะแปรผันตามแรงดันนะครับ เดี๋ยวจะมีทดลองไปเรื่อยๆนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะทำการปรับกระแสชาร์จนะครับ ให้ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด แอมป์นะครับ จะสังเกตว่าโวลต์ที่แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่ถึง สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ เพราะว่ามีการดึงโหลดออกไปด้วยนะครับ ครับหลังจากปรับกระแสไว้ เจ็ด แอมป์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมปลดโหลดนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่า กระแสมันจะลดลงนะครับ เพราะว่าโวลต์จะขึ้นไปเกือบ สิบสี่จุดสอง โวลต์นะครับ มันจะลดลงอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อโหลดเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากที่ต่อโหลดนะครับ มันก็จะดึงกระแสไว้ประมาณที่เราควบคุมไว้นะครับ ไม่เกินที่ตั้งไว้นะครับ ประมาณ เจ็ด แอมป์กว่าๆนะครับ ส่วนโวลต์ก็จะ ต่ำลงมาไม่ถึง สิบสี่จุดสอง โวลต์ครับ มันก็จะดึงกระแสประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการปลดโหลดออกเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ กระแสมันจะลดลงเองนะครับ เพราะว่าแรงดันมันจะเข้าใกล้ที่เราตั้งไว้นะครับ เนื่องจากกระแสมันไหลน้อยนะครับ ใกล้ สิบสี่จุดสอง โวลต์ มันยิ่งไหลน้อยลงนะครับ เกือบเป็นศูนย์เลยนะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องกลัวการ overcharge นะครับ หากเราทำการชาร์จแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเต็มเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ ชาร์จทิ้งไว้ทั้งวันก็ได้นะครับ ดังนั้นหากเราทำการชาร์จแบบนี้นะครับ ไม่มีการ overcharge แน่นอนครับ แต่ว่าอาจจะเปลืองน้ำมันนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้มันจะเต็มเมื่อไหร่นะครับ ดังนั้นต้นกำลังนะครับ เราควรจะเป็นพลังงานฟรีนะครับ อย่างเช่นกังหันลมนะครับ ตัวนี้จะเหมาะสมนะครับ ครับสำหรับการทดลองคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการชาร์จแรงดันคงที่นะครับ ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมคลิปครับ